บ่เหลือละ ตะกี้นะโอ้ย
โอ้อันนี้ปลาเนาะ
เดี๋ยวนี้ยังกุ๊บละยามนี่นะยังป่า
ปลารดกับปลาลาด
เดี๋ยวนี้เขา
มีปลามัดปลาซิว
เอาเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย
มีกุ้ง อันนี้ก็ทุ่งนาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาปลาอยู่ทุ่งนาตัวนี้เนาะ
ได้เครื่องซักเมื่อบ้านเขาคือสิได้หลาย
อันนี้เพื่อนกำลังเกี่ยวข้าวอยู่เนาะ ทุ่งนาแคมบ้าน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเอาปลาค่อนมือนี้นะ ปลาค่อนหนองนี่อยู่นี่เนาะมีปลาดุกม่อนเนาะปลาแซลมอนก็ยังมีเนาะ สบายดีเนาะทุกคน วันนี้มาพบกับข้าพเจ้า Pele อีกแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งนาเนาะ กำลังเกี่ยวข้าวอยู่เนาะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเกี่ยวข้าวเนาะวันนี้เราจะมาจับปลาเนาะจับปลาค่อน เป็นปลาดุกม่อนนั่นเองเนาะเพราะว่าน้ำนามันแห้งแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปจับกันเลยเนาะว่าเราจะได้ปลาจากโตจากโลเนาะมื้อนี้เนาะ ไปเบิ่งกันเลย เอาแล้วทุกคนตอนนี้ก็ปลาแล้วตอนนี้นะ นี่หนึ่งตัว ตัวที่สองนี่ เห็นบ่เห็นบ่ สองตัวแล้ว ใส่บดวะ เดี๋ยวกำลังหาเนาะมันนี้ใช้จักโล นี่ อันนี้ปลาข้อนี่นะ ปลาข้อกัง เดี๋ยว สามตัวละชิพอกินละ โอ้ได้สองตัวประเดียวเลย สองตัวประเดียวเลยพี่น้อง นี่ ปลาซิวอ้าว เอาจะสิเลาะ ลมตามให้นาเนาะ ว่ามันจะ เจอ ปลาอย่างแน่เนาะ เฮือเนาะตอนนี้ก็ มีคนมาลงแล้วเนาะมีคนมาเอาแล้วปลาก็เลยหมด หรือว่ายังอยู่เนาะ เดี๋ยวซอกเบิ่งนำกันเนาะ แดดกำลังฮ้อนเลย เอาก็เลาะอยู่ตามให้นาเนาะ ซอกเบิ่งปลา อ้าว โอ้พี่น้องปลาตกไงพี่น้องเอ้ย โอ้กำลังดิ้นเลย ปลา เนี่ย โอ้ตกไง โอ้ โอ้ย พี่น้อง
คนหมานคนหมาน
เดี๋ยวปลาตกไงเลย โอ้ ปลาตกไง อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาปลานี่นะอันนี้เรียกว่าปลานิล ม่อนเนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ดกินให้เบิ่งเลย เบิ่งกันเลย ปลานิลเนาะปลานิลม่อนเนาะ ยังเป็นๆอยู่เลยนี่ยังหายใจเพิ่มเครื่อง เฮ็ดกินแล้วมันเฮ็ดกินสวย ไปงมมาแต่ ให้แต่หน้าเนาะ อันนี้ก็ยังเป็นปลาซิวเนาะ แม่นปลาคอกับปลาหลาดเนาะได้สองตัว ได้หลายตัวอยู่แต่ว่ามันตายเนาะ มันตายก็เอาแต่สองตัวนี้มา เราจะปิ้งให้กินเนาะ อ่ะถ้าจะข้าวเนาะเดี๋ยวก็สิสุกแล้ว ตอนนี้ก็พริกปลาไปที่เหียมหอยเนาะโอ้ หอมหอมคุ้นๆเลย จะแซ่บขนาดเลย เตาน้อยพุ่นเนาะ ปลาตัวใหญ่พุ่น เอาอันนี้ก็เป็นปลาที่เราส่งมาแล้วตอนนี้ก็ปิ้งสุกเรียบร้อยเนาะเราก็จะกินแล้วแหละ จะได้ทำมาคลิปหาปลาของข้าพเจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าให้คลิปต่อๆไปเด้อ ขอบใจ